สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่าฮักทุกคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวพารวยเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ มื้อนี้ทางช่องสาวลาวพารวยก็สิพาทุกคนเนาะมาติดตามตัวเลขแนวทางของปู่สี่สิบเนาะว่าปู่สิมีตัวเลขแนวทางมาฝากมาต้อน เอฟ ซี จั่งใดเนาะ สำหรับงวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เนาะ เอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปกราบนมัสการปู่นำกันเลยเนาะ
ครับปู่
กราบนมัสการเด้อปู่
กราบนมัสการครับ ครับพา เอฟ ซี มาตามแนวทางต่องวดครับ ปู่ งวดประจำวันที่สิบหก
เอาว่าท่านใดเน้น
เน้นแล้วเป็นหยังปู
ก็บ่เห็นเลย
เอามาผิดมาจะมา
โอ้
อ่าฮะ
สบายจะมากเลยปูมา
อ่า สองสามนาทีนะ
อันนี้เต็มเต็ม สิบหกนี่
อันนี้ล่างอย่างเดียวมาปู
งานอย่างเดียว
หนึ่งสี่ห้าสี่สามสี่สามหกแปดหนึ่งล่างอย่างเดียว แคปหน้าจอไว้ดำเด้อครับ เอฟ ซี ครับ ล่างอย่างเดียวนะครับ
แปดหนึ่งยังกลับมาอยู่ตัวนี้
ครับ
แน่นอนแน่นอน
เนี่ยมันยังนอนปูแต้มสีเขียวๆไว้นี่
อันนี้ อันนี้อันอันนี้ตัวตัวเต็ม
นี่บ่ปู่
ชุดเต็มมันบ่ปู
อันนี้เต็มเอาแต่ตัวแต้มนี่สิบแปดคู่นี่บ่บ่ทันได้หลุดเลย
แปดคู่
อืม
สิบแปดคู่ยังไม่หลุดแม้แต่งวดเดียว ตัวเฮาคัดมันบ่เข้า
ครับ
สถิติมันอยู่ที่งวดที่สามสิบ
สามสิบเอ็ด
งวดที่สาม
คุยกับปูไว้เด้อ
ครับ
เขาก็เลยมาคัดเน้น หนึ่งสี่สี่หนึ่งเห็นบ่
ครับ
แล้ว สี่ห้าห้าสี่จังซี่นะ
สี่ห้าสี่ครับ
สามสี่สี่สาม
ครับ
ประมาณนี้ ก็มีสามหกก็อยู่ในนี่แหละ พวกสามหก
ชุดเต็ม
แม่นชุดเต็มมัน
เอา
ชุดเต็มห่อห่อตัน
บ่มันละติปูตัดเป็นบางส่วนแล้ว
แล้วสีสีที่ปู่ขีดไว้แม่นบ่ครับ สีเหลืองบ่
แม่นนั่นละตัวนั่นละตัวแท้ๆมัน ตัวสีเหลืองนั่นละตัวแท้ๆมัน
ครับ
นี่มันจะเป็นจังซี่นะงวดก่อนนี่จะเป็นจังซี่นี่มา
ผู้กาแฟ
นี่แหละงวดก่อน งวดก่อนมันก็สิเป็น ซุ่มแต้มนี่ล่ะเห็นบ่
ครับ
มันสิเป็นสิบสิบ สิบสิบแปดคู่ สิบแปดคู่มันเก้าคู่นะแต่ว่ามี เก้าคู่แต่ว่ามีตัวกลับพร้อมจังซี่นะ
ครับ
นี่ เฮาเน้นให้เขาเจ้าบ่ถือเขามาเน้นตัวนี้เห็นบ่
ครับ
ศูนย์เจ็ดสองเจ็ดแปดเจ็ดแล้วก็สองเก้าสองหนึ่งจังซี่นะ
ครับ
ครับ
เฮามาวงกลมที่สองเก้าตัวเดียวนะ
ครับ
นั่นแหละมันบ่ถือมันบ่ออกตัวนี้
ครับ
นี่ล่ะอันนี้ของงวดก่อนนั่น ปกติมันเน้นที่สองกับหกคืองวดก่อนแต่ว่าเฮาเน้นเอา สองเจ็ดสองเก้าสองหนึ่งนะ
ครับ
สองเจ็ดสองเก้าสองหนึ่งเฮาบ่เอาหกเจ็ดหกเก้าหกหนึ่งนะเฮาเรียกเอาตัวเดียวนะ
ครับ
อันนี้มันเป็นงวดที่สี่สิบหกเห็นบ่
แต่ว่ามันก็มันสิมาเข้าอยู่ในชุดตัวพี่เนาะปูเนาะแม่นบ่
แม่นมันเข้าตัวที่เฮาบ่ได้เรียก
ครับ
นี่เฮาเรียกเอาแค่แค่หาตัวเนี่ยนะ
ครับ
สองเก้าสองหนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ด สองเจ็ดแปดเจ็ด ตัวที่เฮาให้ก็เจ้างวดก่อน มันงวดนี้มันสิเป็นจังซี่นี่ล่ะในตัวนี้คือเราสิบแปดคูณ เขาทุกงวด สิบแปดคูณ
แปด
ตัวเขาแต้มนี้
แปดหนึ่ง หนึ่งแปด สี่สามสามสี่
งวดที่แล้วมันเป็นงวดที่สามสิบนะ
ครับ
เขาเอางวดที่สี่สิบหกมาตัดมาหยังออกจังซี่นะเลขเลขวิ่งของมันคือ
สามหก หกสามสามหก
เจ็ดเก้าหนึ่งงวดที่แล้ว
ครับ
นี่ล่ะ
สาม
งวดนี้มันนี่
สามหก
หนึ่งสามห้านะเลขเลขวิ่งมัน
ครับ เลขวิ่งหนึ่งสามห้า
ศูนย์สามสามศูนย์
แต่ว่ามันเดินดี กันสิบแปดคู่นี่มันมันสิ มันจะเข้าทุกงวดนี่งวดก่อน
ครับผม
งวดที่สี่สิบหกงวดนี้งวดที่สี่สิบเจ็ด ของมัน
สองสามสามสอง
งวดที่สี่สิบเจ็ด
เนี่ย มันเดินได้ดีแต่ว่าการถ้าเอาตามนี่
สาม
มันจะเป็นงวดที่สามสิบเจ็ด เดินต่อเนื่องแต่ว่าเขาคัดเน้นให้บ่ถือ
สี่ห้าห้า
ครับ
กันว่าตัวนี้เขาบ่มักตัวนี้เขาก็หาคัดเอา
เอาอยู่ในหันครับ
แม่นในในตัวแต้มเลย
ครับ
แปดห้าห้า
งวดก่อนเขาก็แต้มให้แค่หาคู่ งวดนี้เขาก็แต้มให้หาคู่ ตัวนี้บ่บ่มีดอกแต่ว่าเขาแต้มมันคือมันมีสามสองจังซี่
ครับ
มันจะมีสามสองตัว การเขาสีเน้นสุดๆก็คือตัวเดียวนึงดอกงวดนี้ แต่ว่าเขาเนี่ยว่าท่านได้ว่า อันนี้คือสูตรเต็มของมันเขาเด่นที่เจ็ดเจ็ดต้องมาหน่วยนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เจ็ดเก้าหนึ่งนี่มาหน่วย เขาเลยมาเน้นเอาแต่สองเก้า
ครับ
นี่ล่ะนี่ล่ะ มันมาออกหกหนึ่งจริงๆนะ
อืม
คันเขาเอาสิบแปดตัวตัวแต้ม มันจะเป็นงวดที่ สามสามสิบเอ็ด
ครับ
ในในในล็อกของเงิน งวดที่สี่สิบเจ็ดเด้
ครับผม
มันเดือดต้นหนัก
เป็นงวดที่สามสิบเอ็ดในล็อกงวดที่สี่สิบเจ็ดมาปู
งานงวดก่อนมันงวดที่สี่สี่สิบหกเด้
ครับ
นี่ล่ะ การเขาเอาตามนี้มันจะเกิดสูงหมดเลยตัวเอาแต่เฉพาะตัวแต้มอาจจะเป็นโชคเด่นต่อของเขาก็ได้
ครับผม
มีข้อมูล
แล้วหรอบ่พอแม่นบ่ครับ
เดินดีอยู่หรอกเดินดีต่อเนื่อง
อันนี้ตัวตัดบ่นี่
แม่นแม่นตัวตัดนี่
วิ่งบนหนึ่งกับสอง
บนอย่างเดียวหนึ่งกับสอง
สำหรับบนนี่ปูยังบ่ทันได้ประกบคู่ให้บ่ปู
ให้แค่วิ่ง
แค่วิ่งหนึ่งก่อน
วิ่งหนึ่งวิ่งสองครับบน
ครับ
งวดก่อนเขาคัดเขาคัดบ่ถือมันมาออกตัวนี้หกหนึ่งหนึ่งหกเลยงวดก่อนเขาก็เด่นที่เจ็ดอยู่เจ็ดมันหน่วยเขาก็เขาก็คัดเน้นอยู่เด้เนาะเจ็ดต้องมาหน่วยนี่เจ็ดเก้าหนึ่งมาหน่วยเขาเลยมาเอาแต่สองเก้า
เปิดไฟ
เดี๋ยวคิดก่อนนะ
เม็ดเดียวเห็นบ่
ปิดเมื่อกี้นี้
มันบ่เข้าของเขาสิ
สต็อป
พลาดแต่ว่าใน
โอ้เขียนเลย
ในในล็อกมันยังเดินเดินต่ออยู่การเขาจะคัดเน้นๆเขาว่าได้ในคัดออกมานะมันจะเป็นอย่างนี้นี่ก็เต็มสูตรของมัน
ใส่ปูเต็มสูตรบน
นี่นะ
นี่บอกปูเต็มสูตร
เต็มสูตรบน
ปูเต็มไว้
นี่บ่ครับ
ยังเดินดีแม่นตัวแต้ม
ยังหรอบ่
อันนี้อันนี้เขียนชุดนี้
แต่ว่าเขาว่าท่านได้อันนั้นดอกเขาอีเบิ่งอยู่ว่าท่านได้คัดออกมานะ
เอาจดไว้เนี่ยเป็นยัง
จังเอาจังเอารอบรุ่น
อันนั้นอันนั้นสิเป็นเต็มสูตรล่างอันนั้น
มันเต็มสูตรล่าง
หาปูมาหนู
ตัวนั้น
มันจะเป็นสิบหก
จดเนี่ย เต็มสูตรบน
สิบหก อันนี้คือเลขวิ่งของมันงวดก่อนเขาวิ่งเจ็ดกับแปดเขาเอาตับแปดตัวเดียวเรียบจับแปดศูนย์หนึ่งแปดนะเจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ดเขาเบานะนะเขาคัดเน้นถ้าตัวคัดเน้นเนี่ยมันว่าท่านหลุดได้มันจะหลุดตรงไหน
ครับ เขียนไว้ว่าเอาล่างโอ้เสียดายเราถอดถอดบ่ถือซื่อๆเนาะปูเนาะมันก็มาในชุดอยู่
ถอดก็ถือถอดก็ถืออันนี้คือสูตรของมันงวดของเราใช่ไหมตัวนี้ตัวนี้งวดที่งวดที่สามสิบเก้าเห็นไหมเขาถอดก็ถือตัวนี้งวดที่สามสิบเห็นไหมเจ็ดเก้าหนึ่งมาตัวนะ
ครับ ครับ
อันนี้มันก็มาหกอันนี้ก็มาหนึ่งนะทีนี้มันบ่ออกตัวเด่นหนังสือเขาเลยเฮียให้เขาออกหนังสือเขาคัดเน้นข้าวโพดมันมาออกหกหนึ่งถึงเขาเอาแต่สองเก้า
ชุ่มชุ่มชุ่มปูแต้มไว้ ชุ่มปูแต้ม
ชุดบนเต็ม
เอาเฉพาะตัวที่แต้มเขาว่าได้ในคัดตัวใหญ่นะ
ครับ
คัดคัดตัวใหญ่แล้วก็คือเริ่มวงกลมเลย
เป็นต่อละปูงวดนี้ผมว่า
แม่น เป็นแต่ว่าเขาคัดเน้นบ่ถือ
ครับแนวทางตัวเลขมันก็งามอยู่ปู
แม่นงวดนี้อย่างน้อยเป็นงวดที่สามสิบเอ็ดสุดที่หน่อยที่สุดที่เขามาทวนมัน
ครับ
ส่วนบนก็มันอ้อเนาะ แต่ว่ามันก็มีมันมีสิบหกองค์นี่เต็มเต็มล็อกใหญ่มัน
ครับ
แต่ว่าเฮาเฮาคัดบ่ถือ เฮาเอาแต่แปดแต่ว่ามันมาออกเจ็ด
อื
ที่ที่ที่มันเหีย
ม ครับ
ที่มีหลักเจ็ดหลักแปด
มันก็มีให้เห็นอยู่เนาะปู
เนาะ เดินดีแต่ว่าเนี่ยบ่เฮาเน้นก็ยังบ่ถือ
ครับเน้นบ่ถูกตัวสิ
แม่นสุดถึง
หนึ่งสี่ห้าสี่สามสี่
ชุดเต็มนี่กลับบ่ปู
กลับกลับคือกัน
กลับเพื่อน
แต่ว่าบนจังบ่กลับ
บนตรงตรง
มันบนตรงๆคันจังซี่บ่ต้องกลับเพราะว่ากันสี่หนึ่งกับหนึ่งสี่อิหยัง
ตรงตรงๆไม่ต้องกลับ โอ้เออแมน
มันมีเลขเก้าคู่
โอ
แมนแมนอยู่
หนึ่ง
้ครับแม่นปู
มันมีเลขเก้าคู่หนึ่งมันบ่หลายเด้
ครับ
เฮากลับมันขึ้นหลายคือก็ยังศูนย์สามสามศูนย์สองสามสามสองสินะ
ครับ
แปดหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งสี่สี่หนึ่งนี่สินะ
ครับมันคือหลายซื่อแม่นแม่นอีหลี
มันคือหลายซื่อมันเป็นเลขเก้าคู่เฮาเอาตัวกลับพร้อมมาซื่อ
แม่โอ้
ค่ะ
มันจะเป็นงวดที่สามสิบเอ็ด ตัวนี้กัน
ครับ
ปากกาเบิดละ
นี่นะ
เอาพี่น้องปูเว้าแล้วนะคะเนาะบ่ทันได้วงแต่ว่าบอกแล้ว
บ่บ่ได้บอกได้น่ะอย่า
ว่าท่านได้
ค่ะ
ลืมเด้
บอก
ถ้าวงกลมคือวงกลมหนึ่งสี่นะคะชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ
คร่าวๆหนึ่งสี่กับ
ครับ
หนึ่งสี่กับหนึ่งแปดประมาณนี้แหละ
หนึ่งสี่หนึ่งแปดหนึ่งแปดหนึ่งปู
อันเดียวกัน
บอกอ๋อหนึ่งสี่กับแปดหนึ่งครับพี่น้องเนาะ
เพราะมันกลับได้ดิ มันมันกลับไปก็มาได้นะ
ครับ
ค่ะ
มักส่วนตัวเด้
ค่ะ
มักส่วนตัวเนาะปูเนาะ
มักส่วนตัว
ครับ
หนึ่งสี่กับแปดหนึ่งมักสุด
เอาวันเพิ่น ให้เพิ่นเบิ่งชุดเต็ม
อาจจะ
เอา
เอาพี่น้องอันนี้ชุดเต็มนะคะแคปหน้าจอนะคะ
ชุดบน ชุดเต็มชุดล่างเลยครับเด้อบนล่างชุดเต็ม
ชุดเต็มบนล่างนะคะ
ง่าย ง่าย
เอาแคปหน้าจอไว้นำครับเอฟ
ชุดเต็มอ๋อชุดเต็มไป
ซี เฮาครับ
ชุดเต็มอีกแล้วเนาะปูจังบ่ผ่านเนาะ
อันนี้มันจะตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแม่น
ครับมันกลับ
ค่ะ
นี่บ่พลาดนี่คือบ่พลาดชุด
ซื่อๆครับ
ค่ะ
เต็ม
เอาบ่ผ่าน
อืม
แต่ว่าเฮามาคัด
ทั้งสองปูว่า
แม่น อันส่วนบนเฮา เฮาเน้นหนึ่งกับสอง
โอ้หนึ่งกับสองกะเอาที่ติดหนึ่งติดสองนี่แหล้วเนาะปูเนาะเอาติดสุดตัว
อ้าวนี่เลยอันนี้อันนี้หนึ่งกับสองนี่อันนี้บนนะอันนี้ล่าง
จ้ะ
ครับ บนล่างครับ
แม่นล่างมันสิเป็นสิบ
เอฟ ซีเบิ่งให้คักๆเด้อครับบนล่างเด้อสองสูตรนี่ครับ
สิบแปดตัว มันหลายน้ำตัวกลับซื่อ
อันนี้ชุดบนพี่น้องอันนี้ชุดบนอันนี้ชุดล่างนะคะเนาะ
ว่าคนไปเขียนให้ก็ยาวคักโพดมันเลยไปเขียนสี่สามศูนย์สามเอียงสินะ
ครับบอนให้เขาเจ้าชุดเต็มไปหน้าปู
มันยังมาหลาย
ผู้ก็จะมักชุดเต็ม
มันยังมาหลาย
ครับ
อันนี้มันเอาตัวกลับพร้อมตัวนี้จังจังไม่ได้กลับตัวนี้
ตัวนี้กลับพร้อม
ตัวนี้ก็อันนี้ก็ว่าต้องกลับเพราะมันกลับเดียว
กลับเลย
อ่ะ
ครับอืม
นั่นแหละ
ค่ะเอาสุดท้ายนี้ขอขอบคุณขอบคุณปูเดอร์ค่ะที่แบ่งปันแนวทางนะคะเนาะ
ปูนะครับ ครับ
ค่ะสาธุค่ะ
สาธุคร
ส
สาธุครั
ับ
าธุ
บเริญพร
เอาละเนาะ เอฟ ซี ทุกคนเนาะหลังจากได้เบิ่งได้ชมเนาะตัวเลขแนวทางของปู่สี่สิบแล้วเนาะปู่สี่สิบก็ให้ตัวเลขแนวทางเฮามาเป็นชุดเต็มเนาะชุดบนแล้วก็ชุดล่างเนาะปู่ก็กลับให้แล้วเนาะก็ตามนั้นเนาะถ้า เอฟ ซี ท่านใดมักตัวใดก็สามารถจับสลากกินแบ่งซื้อกันได้เลยเนาะสำหรับงวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้อ่า เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเนาะร่ำรวยร่ำรวยเนาะขอให้คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะเอาสำหรับคลิปนี้เราก็ขอลาไปก่อนเนาะสบายดี